ครับ โซล่าเซลล์นะครับ ครับ โอ้โห
ไร้แสงอาทิตย์ อันนี้เขาเรียกครึ้มหรือแดดบดครับ แผงโพลี ถ้าแดดแรงนี่ครับคันแทนานู่นนะครับ
ครับ โซล่าเซลล์นะครับ
ครับ โอ้โห ไร้แสงอาทิตย์ อันนี้เขาเรียกครึ้มหรือแดดบดครับ แผงโพลี ถ้าแดดแรงนี่ครับคันแทนานู่นนะครับ
วันนี้เรามาติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์ ระบบสูบน้ำทั้งวันทั้งคืน ซึ่งเป็นรถเคลื่อนที่ สามารถสูบน้ำจากบ่อน้ำบาดาล และก็สามารถใช้ กระแสไฟ 220 โวลต์ได้ตลอดทั้งวันทั้งคืน นะครับ โอเคครับณตอนนี้ ได้ทำการเปิดเครื่องแล้วครับ มองเห็นอยู่ไกลๆนะครับ น้ำขึ้นแล้ว ครับโน่ครับเดี๋ยวเราไปดูหน้างานจริงๆอันนี้ใช้วงจร แม้จะท้องฟ้าจะครึ้มน้ำก็ยังสม่ำเสมอเท่าเดิมแรงไม่มีหยุด ฉุดไม่อยู่ ของทีมงานใหญ่โซลาร์เซลล์ นะครับ <coughs> การตั้งองศาแผง ผ่านครับ เป็นรถเคลื่อนที่เหมือนรถโมบายนะครับ ตอนนี้ช่างเรากำลัง ทำการเก็บงานครับ นี่ครับ มีห้องเก็บของให้เรียบร้อย เดี๋ยวเราไปดูน้ำกันก่อน ตั้งแผงได้ครับอันนี้เป็นหลอดไฟ ที่สามารถ เวลากลางคืน แผงสามารถชาร์จไฟลงแบตดังนั้นไฟแทบจะไม่หมดเลยครับ อันนู้นเป็นหลอดไฟ220ครับผม หลอดไฟ220อันนี้หลอดไฟ DC ครับ ลักษณะนี้ครับ ทีมงานใหญ่โซลาร์เซลล์ อันนี้เป็นเหตุการณ์หนึ่งของมหัศจรรย์พันลึก ที่ ยังไม่เคยมีใครทำครับ ในประเทศไทย น่าจะเป็นเจ้าแรกครับ นะครับ ตู้แรกนะครับ ตู้แรก ช่างดินครับตู้แรกชี้หน่อยครับ ตู้อินเวอร์เตอร์ ชี้เลยครับเปิดตู้อินเวอร์เตอร์ฝั่งซ้ายมือครับ อันนี้ปั๊มขึ้น น้ำขึ้นน้ำขึ้นกี่รอบครับดูหน่อยครับ กดรอบ
1,600 รอบ
1,600 รอบครับ ใช้ไฟจากแบตเตอรี่ตู้ที่2เป็น charger นะครับ ส่วนตู้ที่3เป็นอินเวอร์เตอร์ ผลิต กระแสไฟ220นะครับ ประมาณนี้ครับ แล้วก็จะมี ตู้เก็บแบตเตอรี่ เป็นกล่องเก็บแบตเตอรี่ครับป้องกันน้ำรั่ว ทีนี้เราไปดูที่น้ำออกครับ นู่นครับไหลกระฉุดเลย ไหลกระฉุดครับ เต็มเต็มนะครับเต็มเต็มท่อเลย เป็นอีกหนึ่งมหัศจรรย์พันลึก ของทีมงานใหญ่โซล่าเซลล์ ดีไซน์ขึ้นมานะครับ น้ำเต็มท่อครับ แค่1,200 รอบ น้ำก็เต็ม นี้เราจะมาดูว่าสามารถส่งน้ำไปได้ไกลขนาดไหน โอเคครับผม เดี๋ยว เราไปดูระยะทางส่งน้ำนะ วาล์วนี้ส่งน้ำไปนู่นหัวนาเลยครับ ตามไปดู เปิดวาล์วไว้ ครับ วาล์ว ปิดวาล์วปล่อยน้ำตรงนี้ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูแล้วครับ อันนี้สามารถสูบน้ำได้ทั้งวันทั้งคืน สูบได้ตลอด น้ำซ้ำไม่พอยังมี ตัวผลิต หรือหลอดไฟที่สามารถผลิต กระแส ไฟฟ้าได้ นะครับ ไกลมากเลยครับ ประมาณ แรงส่งน้ำประมาณตีได้เลยครับ800 เมตร หรือ น้องๆกิโลครับ วิ่งเลยดีกว่า 800 เมตรเวอร์ไป <laughs> อาจจะ500 ถึง 600 เมตร ข้าวงามมากครับ น้ำมาถึงหรือยัง ท่ออยู่ไหนครับ หาดูท่อไม่เจอ แสดงว่าเลยแล้ว หอบ หอบ เดี๋ยวเรามาดูน้ำปลายท่ออีกทีหนึ่ง น้ำมายังไม่ถึงครับ โอ้เหนื่อยแล้วครับ น้ำมาแรงเต็มท่อนะครับ เหตุผลที่ออก มาครึ่งท่อเนื่องจากท่อหลุดหลายที่แล้วก็รั่วหลายที่ครับ นี่ไม่เกี่ยวกับมีแสงแดดหรือไม่มีแสงแดดนะครับ อันนี้ลุงลูกค้า ไม่ใช่ลูกค้าคือ แฟนคลับ <laughs> ลุงเขาติดแผงโซลาร์เซลล์อยู่นู่นเจ้าหนึ่งติดกับอีกเจ้าหนึ่ง ก็เลยจะชวนลุงไปดูน้ำ ไปคุณลุงไปดูน้ำไปดูของผมเนี่ยไป ผลิตกระแสไฟ220 โวลต์ได้ด้วย ลุงมาดูเลยมาดูก่อนลุง
แล้วจะ ค่าหม้อค่าอะไรเท่าไหร่
ก็ลุงมาดูเดี๋ยวผมอธิบาย เพราะผมต้องมาดูของลุงด้วยครับนี่น้ำพุ่งมาแล้วครับ ที่เห็นมาแรงเงี้ย หรือมาไม่เต็มท่อนี่คือหลุดหลายที่ครับ เดี๋ยวเราไปตามดูที่หลุดปาคุณลุง หลุดหลายที่เลย คึมๆไม่เกี่ยวครับน้ำมาตลอด ตลอด24 ชั่วโมง แต่ให้ดีก็พักเครื่องบ้างนะครับคุณลูกค้า โอ้นะครับไกลไหมครับ เป็นโลครับเป็นกิโลเลย ความสมมติเราส่งมาได้สบาย น้ำหลุดหลายที่เมื่อกี้ผมเดินมาต่อน้ำแล้วที่อีกที่หนึ่ง เดินต่อน้ำอยู่ 4-5 ที่ครับ ท่านสจครับ <laughs> น้ำขึ้นแรงแน่นอนครับ การันตีความแรง ตรงนี้ก็หลุดมาต่อแล้ว ตรงนี้ก็หลุดครับนี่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 หลุดผมต่อได้หน่อยนึง เฉพาะต่อท่อน้ำก็ได้แล้วครับ ช่วงนี้ก็โหลดนี่ก็โหลดนะครับเห็นไหมครับสังเกตน้ำออกปี๊ดๆมันก็เลยทำให้ไม่แรงไปท่อนี่นะหมุนสนิทแล้วยังรั่วเลยครับ แรงดันน้ำมหาศาล อันนี้อีกที่หนึ่งต่อให้เรียบร้อย สี่ที่ครับผมจำไม่ได้ ผมวิ่งมาต่อจน หอบแหกๆเลยครับ นู่นนะครับเดี๋ยวเราไปดูที่เครื่อง กันต่อว่ามีอะไรบ้าง และทำงานแบบไหนอย่างไร ครับผม น้ำออกแรงกว่าเดิมครับ คือไม่มีแสงแดดช่วงนี้มีแสงแดดออกแรงครับพุ่งแรง โอเคครับช่วงนี้คุ้มก็ยังแรง สามารถดันน้ำไปปลายสายได้เหมือนเดิม โอเคครับ กลางคืนครับ ชาร์จครับ รอบขึ้นครับ ตอนนี้เป็นการเฉลี่ยกระแสไฟเพื่อให้ 180ครับทำงาน ครับ ขึ้นอันนี้ไฟฟ้า220ปิดกระแสไฟหมุนเวียน นะครับ น้ำขึ้นเหมือนเดิมครับ มืดๆแล้วเราไปดูที่น้ำ นะครับ น้ำขึ้นครับ ขึ้นเรื่อยๆครับ ตามรอบ เต็มท่อแต่ไม่พุ่ง นะครับ เนื่องจากวันนี้เก็บแบตได้ไม่เยอะ นะครับ ไม่มีแสงแดดครับน้ำขึ้น วันนี้เก็บแบตได้ไม่เยอะ เพราะเช็ค กันเยอะแยะเลย ครับแต่ว่าสูบน้ำยามเช้าครับ